สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด คนนับพันต่อคิวซื้อทุเรียนหมอนทองลูกละ 5 บาท วันที่ 25 เมษายน 65 มีรายงานว่า เมื่อวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมา ที่แผงทุเรียนนายดำ ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง มีประชาชนมายืนเข้าคิวต่อแถวยาว โดยเริ่มทยอยมากันตั้งแต่ช่วงบ่าย หลังทราบข่าวว่าที่ร้านจะมีการขายทุเรียนหมอนทองราคาลูกละ 5 บาท ในเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที โดยก่อนที่จะเปิดขายหน้าร้านภายในร้านได้ไลฟ์สดขายทุเรียนทางหน้าเพจ ทุเรียนหมอนทองผลไม้ออนไลน์ by นายดำ ซึ่งทางร้านได้ไลฟ์ขายอยู่เป็นปกติ แต่วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษ ขายให้ลูกค้าในเพจราคาถูก และยังขายที่หน้าร้านลูกละ 5 บาทอีกด้วย โดยกำหนดให้ซื้อได้คนละ 2 ลูก ทำให้มีประชาชนนับพันคนมายืนเข้าคิวรอ เพื่อซื้อทุเรียนหมอนทองราคาถูก จนแถวยาวเกือบกิโลเมตร นางสาวกฤษณา พรหมเนตร อายุ 40 ปี เจ้าของร้านบอกว่า ทุเรียนที่นำมาจำหน่ายเป็นทุเรียนของที่สวน 90% ซึ่งปกติทางร้านก็จัดโปรโมชั่นอยู่แล้ว เมื่อก่อนไลฟ์สดขายทุเรียนและให้ลูกค้าประมูล ซึ่งมีอยู่ช่วงหนึ่งลูกค้าประมูลทุเรียนเปลือกดำหรือเรียกว่าทุเรียนราดำ ตอนแรกลูกค้าก็ไม่เข้าใจ คิดว่าเป็นทุเรียนไม่มีคุณภาพ เพราะราคาประมูลช่วงไลฟ์สดค่อนข้างสูงเกิดกระแสทางโซเชียล แต่พอทางร้านได้อธิบายให้ลูกค้าเข้าใจ ได้เห็นเนื้อข้างในก็ทราบความจริง ว่าทุเรียนที่เปลือกเป็นสีดำข้างในดีกินได้ปกติ รวมทั้งทุเรียนที่ลูกไม่สวยข้างในก็ปกติ ต่อมาลูกค้าเริ่มหาทุเรียนดำ ทำให้ทางร้านอยากตอบแทนและสร้างความเข้าใจ อีกทั้งยังอยากให้คนปลวกแดงได้กินทุเรียนราคาถูก มีเงิน 5 บาทได้กินทุเรียนทั้งลูก ซึ่งเปิดขายที่หน้าร้านและจัดโปรโมชั่นทุเรียนหมอนทองลูกละ 5 บาท เริ่มขายเวลา 16 นาฬิกา 30 นาทีของวันนี้จำนวน 3,000 ลูก ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ